อาตมาชอบอาตมาบอกตรงๆอาตมาชอบแบบนี้แหละ ไปถ่ายไหม ว่าถ่ายนี่ก็ได้หรอก เดี๋ยวเข้าไปลึกมันไม่ได้ เพราะว่า มันมันจะค่ำแล้ว มันก็เหมือนชีวิตคนเราเนี่ยแหละมีขึ้นมีลงเนาะ หลวงพ่อคูณท่านว่าเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อว่าท่าน ขออภัยนะจับไม่กวดตัด ขออภัยอะไร เอาว่างไว้ตรงกันก็ได้ เวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อ หลวงพ่อคูณท่านว่า เขาว่ากูดีก็มีเขาว่ากูไม่ดีก็มีเพิ่นว่าแต่ว่าถ้าเขาว่าดี ก็อย่าหลง ถ้าเขาว่าไม่ดี ก็อย่าเสียใจเพิ่นว่า ให้วางใจเป็นกลาง นั่นแหละ ดวงอาทิตย์ดวงตะวันก็เหมือนชีวิตคนนี่แหละ ขึ้นลงขึ้นลงนั่นแหละ อืม อืมเอาละ
ธุสาธุค่ะ
ผมดินใหม่หมดเลยเด้อ เอาหันละเอาหันละ พอสักก่อน
ดูบรรยากาศนะคะ สวยงามค่ะพระอาทิตย์ตกดิน ท่านให้ธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอีกทีนะคะเป็นธรรมของหลวงพ่อคูณมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีแฟนๆช่องรวมโชค Channel นะคะ เรามาพูดคุยกันหลัง สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ออกนะคะใครที่มีโชคมีลาภก็รวมโชคก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนทุกท่านด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเราสู้ต่อค่ะรวมโชคก็เหมือนกันนะคะสู้ต่อลุยต่อค่ะ รวมโชคก็เจ็บเหมือนกันนะคะเจ็บเหมือนกันก็ได้มาอยู่ค่ะแต่ว่าฮับฮับครึ่งครึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะเราลุยต่อสู้ต่อค่ะ เราก็มาฟังธรรมะจากปู่ท่านก็ เพื่อจะเป็นขวัญและกำลังใจนะคะเราก็สู้ต่อลุยต่อใครที่แปลได้ใครที่ มีโชคมีลาภก็ยินดีด้วยนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ก็ไม่ท้อค่ะรวมโชคก็ไม่ท้อเหมือนกัน บุญเราอาจจะยังไม่ถึงหรือว่ามันยังไม่ถึงคิวเรานะคะก็รอวันที่มันจะเป็นของเรานะคะรอวันที่มัน จะถึงคิวเราค่ะรวมโชคก็เหมือนกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะรวมโชคก็ให้กำลังใจเป็นแฟนนะคะเป็นแฟนก็ให้กำลังใจรวมโชคด้วยนะคะ เสียงไก่ขัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวมโชค Channel นะคะ รวมโชคจะพาคุณผู้ชมมาไหว้นะคะ มาที่วัดสว่างธรรมบันดาลวัดสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ นี่รวมโชคซื้อดอกไม้มานะคะ
ป้ายนะคะก็ขณะนี้กำลังขัดสีพระพุทธรูป
ความคืบหน้าของการสร้างองค์หลวงพ่อพระงามนะคะ ก็จะได้ถามช่างเขาดูนะคะ ว่าได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เหลือเก็บรายละเอียดสีด้านล่างก็จะเป็นอันเสร็จนะคะค่ะ รวมโชคขอแจ้งข่าวนะคะ ขออนุญาตแจ้งข่าวกัลยาณมิตรและคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ปู่ท่านเริ่มรับแขกแล้วค่ะ เริ่มรับแขกตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เริ่มรับแขกพบญาติธรรมต่างๆ ตั้งแต่วันที่ สิบหก เป็นต้นไปนะคะ ปู่ท่านก็จะลงมาพบญาติธรรมตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะ ช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ท่านใดมีความประสงค์จะเดินทางมาพบปู่ท่านมาทำบุญหรือว่าจะมาทำพิธีต่างๆ อาทิเช่น มารดน้ำมนต์ เจิมกระเป๋า หรือว่าเจิมรถ ท่านใดที่มีความประสงค์จะเดินมาเดินทางมาพบปู่ท่านนะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ก็ท่านใดที่มาก็ขอให้ใส่แมสแล้วก็ล้างมือนะคะ ล้างมือด้วยเจลทุกครั้งรักษาระยะห่างก่อนเข้าพบปู่ท่านเพื่อทำพิธีต่างๆ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ทุกคนทุกท่านกัลยาณมิตรญาติธรรมทุกคนทุกท่านที่มานะคะ รวมโชคขออนุญาตแจ้งข่าวค่ะ ค่ะ รวมโชคกับให้โชคนะคะ มาด้วยกันค่ะ เราเป็นเพื่อนกันนะคะ เรามาด้วยกันแล้วก็เรามาไหว้องค์หลวงพ่อพระงามนะคะ ก็เราก็ขอพรจากองค์หลวงพ่อพระงามตรงนี้นะคะ พอมีโชคมีลาภนะคะ รวมโชคกับให้โชคก็เอามาลัยมาไหว้องค์หลวงพ่อพระงามนะคะ แล้วก็จะเดินมาด้านหลังโชคจะพาเพื่อนๆนะคะกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านมาไหว้สักการะขอโชคลาภจากองค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จนะคะ
รวมค่ะ
สวยๆภาพสวยๆนะคะ ค่ะรวมโชคมาเห็นมุมสวยๆนะ เห็นภาพสวยๆเป็นแสงสะท้อนแสงอาทิตย์นะคะ
รู้สึกสงสาร
แสงอาทิตย์ สะท้อนออกมา มันเหมือน
เหมือนเราทำอะไรกันอยู่ไหม
แก้วนะคะ เหมือนแก้วสารพัดนึก
นะ รู้สึกแบบนั้นนะ
รวมโชคคิดเองนะคะ เหมือนแก้วสารพัดนึกมันเป็นแสงสะท้อนออกมาเหมือนตรง ปากองค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จนะคะ อยู่ตรงกลางระหว่างเหมือนลูกแก้วที่อยู่ในปากขององค์ปู่นะคะ องค์ปู่ ท่าเสด็จนะคะ ภาพสะท้อนอยู่ตรง องค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จนะคะ เราก็จะเลยมาขอ พรจากองค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จนะคะ รวมโชคอะ มีมาลัยมาไหว้สักการะองค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จนะคะ รวมโชคก็จะอธิษฐานขอพร ให้กับรวมโชค แล้วก็กัลยาณมิตรของรวมโชคทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้องค์ปู่ย่าท่าเสด็จประทาน โชคลาภความสุขสวัสดีนะคะ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา แก่เราทุกสิ่งทุกประการ ข้อเข็นเวรกรรมอันใดก็ขอให้ขจัดปัดเป่าไป มีแต่โชคแต่ชัยค้าขายร่ำรวย เงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางไม่ขาดสายดังสายน้ำนะคะ หลั่งไหลเข้ามาหา ตัวเราไม่ว่าจะเป็นทางบกทางอากาศทางน้ำทั้งนอนหลับและก็ตื่นขึ้นมาก็ขอให้เงินทองเข้ามาโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบารมีองค์ปู่องค์ย่าจงประทานพรอย่างที่ลูกคิดลูกหมายทุกสิ่งทุกประการด้วยเถินสาธุสาธุ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิปู่ย่าท่าเสด็จประสิทธิด้วยเถินสาธุสาธุค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รวมโชคนะคะ
ให้โชค Channel ค่ะ วันนี้ก็พวกเราสองสาวนะคะ มาทำบุญค่ะ มาที่
วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ
ค่ะ อยู่ที่บ้านยางามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดเนาะหลายๆคนก็ไปเที่ยวหรือว่าไปทำบุญกัน เราสองคนก็เหมือนกันค่ะ เราสองคนมาทำบุญที่ ที่นี่นะคะ มากราบนมัสการปู่ฤาษีค่ะ แต่ว่าพวกเรามาก็มาถึงก็ประมาณเที่ยงใช่ไหม ใช่ไหมรวมโชค
ก็เที่ยงเที่ยงจะบ่ายแล้วค่ะ
ค่ะ ก็ คือยังไม่เจอปู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอปู่ค่ะ แต่ว่าในระหว่างที่ ที่รอกราบนมัสการปู่นะคะ พวกเราก็ไม่นิ่งค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเรามาทำบุญเนาะ วันนี้ก็เลยได้โอกาส กวาดกวาดลานวัดนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำค่ะ ก็อนุโมทนาบุญนะคะ กับให้โชคแล้วก็รวมโชคนะคะ ทุกคน ค่ะ
เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะ
ตอนนี้ ค่ะก็เลยเอาบุญมาฝากเพื่อนๆเป็นแฟนช่องทุกๆคนนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าปู่ท่านลงมาตอนไหนนะคะ เดี๋ยวแอดมิน จะส่งข่าวนะคะ
ติดตามไว้นะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้รวมโชคด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับ ให้โชคแล้วก็รวมโชคด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับให้โชคแล้วก็รวมโชคนะคะ ในการทำคลิปดีๆนะคะ ออกมาไม่ว่าจะเป็น โชคลาภแล้วก็ คลิปทำบุญหลักคำสอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ